โอเค พอผมเข้าลิฟต์มาผมก็จะกดตรงนี้ เข้าไปเลย go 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 ไปตรงที่มีกุญแจ ตรงนี้มีกุญแจ โอเค เก็บมา กดตรงไหนได้กดไม่โดน เออเปิดแล้ว โอเคตอนเป้าหมายของผมนั่นก็คือถึงด่าน 50 ถ้าถึงด่าน 50 นี่ก็ต่อ EP 3 EP 3 เดี๋ยวพี่ๆก็จะรู้เองว่า ผมจะต้องไปถึงด่านไหน ใช่ ตอนนี้คือ ผมนี่ก็จะเปิดประตู โอเคทำไมห้องนี้มืด โอเค ผมเชื่อว่ามันยังไม่มืด นี่ไง โอเคฮะ ตอนนี้คือผมเนี่ยก็ทำการเปิดประตูอีกบาน แล้วก็เดินมา เดินมาตรงนี้แล้วก็เปิดอีกบานฮะ แล้วก็เปิดอีกบานฮะ เอาห้องมืด ชิบหาย อุ้ย อุ้ย เอ้ยอ๋อลืมไปมีไฟแช็กนะฮะ นี่ นี่ฮะ นี่คือไฟแช็ก โอเคฮะ คือผมนี่ ต้องบอกว่า map Doors มันก็ไม่ได้ยากอะไร ถ้าพี่ๆหรือผมเนี่ยเข้าใจดีๆนะฮะ ตอนนี้คือ หรือว่า ผมจะต้องหากุญแจ ซึ่งผมต้องหากุญแจกับ ไอ้พวกลิ้นชัก ผมได้ยินเสียง อะไรไม่รู้อะ แต่ว่าผมต้องได้ยินเสียงติงติงอะถ้าผมขี้เกียจหาผมก็จะใช้lockpick ที่ผมมีสองอันนี้ โอเค ตอนนี้คือผมยังหาไม่เจอเลย เสียงวิ่งวิ่งมันอยู่ไหน ตรงนี้หรือเปล่า เอ๊ะ เสียงวิ่งวิ่งตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ โอเค ตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้ โอเค ผมจะขี้เกียจหาแล้ว โอเค ผมขี้เกียจหาแล้ว ผมนี่จะทำการ เดี๋ยวนะ โอเค มีคนออกหนึ่งคน ผมจะใช้lockpick นี่แน่ เอาเฮ้ย ไฟกระพริบ ไฟกระพริบ มาเร็ว โอ้
Are you looking at this?
อย่างมืด โอเค โอเคฮะ คือตอนนี้ผมก็ทำการ เข้าไปอีกห้องแล้วอีกคนหายไปไหนก็ช่างมันฮะ โอเคฮะ หาห้องฮะ ตรงนี้ไปฮะ เอาห้องมืด สวยแล้ว ห้องมืดจะเจอไอ้สควีที่มันเจอกรีดร้องเสียงหน้าหรือเปล่าฮะ โอเคฮะ มาตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้ฮะ โอเค เช็คแล้วไม่มีฮะ โอเคฮะ ปลอดภัยฮะ ห้องมืดหรือเปล่า อ๋อ ห้องสมุด โอเคฮะ ห้องสมุด อู้คันโยกอยู่ตรงนี้พอดี โอเคฮะ ต่อฮะ ห้อง password อันนี้ผมก็ไม่ได้ชอบฮะ ถ้า Rush มันมาก็ จบเลยฮะ ผมรู้สึกว่าถ้าจะมา speedrun คือห้องนี้เสียเวลามากฮะ แต่ผมที่ไม่ได้ speedrun ผมก็แค่จะมาทำคลิปให้คนดูดูเฉยๆฮะ อ้าวไฟกระพริบ หลบ รอดเปล่านะ เออ รอดเปล่า โอเค ไม่รอดไม่เป็นไรฮะ ถ้ารอดก็ดีฮะ ต่อเลยฮะ ตอนนี้ก็ไปถึงประตูที่ 21 ฮะ เอา ไอ้ โอ้โห บอกเลยฮะว่า ผมมองมันนิดเดียวยังไม่โดนเลย กินยา speed เพิ่ม potion ปุ้ม โอ้โหฮะ โอ้โหฮะ เข้าประตู เอ้า เอ้า โอเคฮะ หาคันโยกฮะ ตอนนี้คือ ไม่รู้ว่าคันโยกมันอยู่ไหนฮะ หาคันโยกอยู่ฮะ โอเคฮะ ยังรอดฮะ ขึ้นไปข้างบนเลยฮะ โอเคฮะ ขึ้นฮะ แล้วก็ เปิดประตูอีกบานฮะ ตรงนี้ฮะ โอเคฮะ เมื่อกี้ฟ้าผ่าแล้วฮะ ตอนนี้คือผมจะเปิดประตูอีกบานเออ นี่เลยฮะ โอเคฮะ ผมเปิดอีกบาน หวังว่าตรงนี้น่าจะไฟไม่กระพริบ เอ้ย เสียงไว้แปลกๆเฮ้ย เฮ้ย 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 เสียงไฟกระพริบ โอ้ โอเคฮะ เอ้า โอเคฮะ ไม่เป็นไรฮะ ตอนนี้ก็เดินทางไปต่อเลยฮะ โอเคฮะ ถึงประตูที่ 30 ฮะ เอ้า ไฟกระพริบ อ๋อ ลูกตาฮะ คิดว่าจะได้เข้าตู้ฮะ โอเคฮะ ผมมี lockpick ฮะ ขี้เกียจหาฮะ มันหามันยากฮะ หายากก็เลยต้องใช้ lockpick ฮะ โอ้ อ๋อ ลูกตา ตกใจหมด โอ้ โอ้โห ผมเตรียมยา potion speed แห่งชาติมาแล้วฮะ ถ้าผม นี่เจอห้องยาวๆกินเลยฮะ โอเคฮะ กินเลยฮะ โอ้โห โอ้ สีกมาแล้ว เจ้าเก่าเจ้าเดิมที่เคยไม่ผ่าน เร็วไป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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ซ้ายขวาซ้ายขวาตรงนี้นี่นี่ตรงซ้ายขวาไม่รู้เว้ย มุด เปิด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 ตรงโอ้ตรงกลาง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 รีบวิ่งสิ กินยาให้ speed วิ่ง วิ่งให้สุดชีวิต ไม่โดนมือด้วย เออ เอาอีกรอบ เอายา potion speed ยังอยู่อีเอาอีกที เอ้ยแหวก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 โอ้โห ทางเดิมทางเดิม ทางเดิมยังจะสำรวจโอเคโอเคโอ้โห เปิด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  โอเคตรงกลางตรงกลาง ตรงกลางโอเค อุ้ยติดกินยา potion speed อีกรอบบึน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  บึนบึนบึน โอเคเอา อีกทีอุ้ยหมดหมดหัวจะกักอ้อหมด โอเคสำรวจเอา ไม่ใช่ทางนั้นทางนี้เหมือนเดิม เอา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  เอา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 เอ้ยเอ้ยตรงกลางตรงกลางตรงกลาง ตรงกลางตรงกลาง ตรงกลาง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 วิ่ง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 กินยา potion speed รอบที่สาม เออ ติดเอาอยู่โอ้ยผ่าน สีโง่ ทำอะไรไม่ได้หรอก <laughs> Seek potion แรกนี่โง่มาก ต่อเลย เปิดประตูที่42โอเค ไม่มีอะไร43แล้วก็ต้องเป็น44อีตรงนี้ โอเค ห้องมืด ยังไม่ได้ตั้งหลัก โอเค เปิดไฟ โอ้โหสะดุ้งเลย อุ้ย มืดอีกห้อง มืดสองห้องเลยนะเนี่ย เอามืดสามห้องติดกัน เอาชิบหายชิบหายแล้ว เฮ้ย สำรวจโอ้ โอ้โห โอเค ไม่มี โอเค จะถึงด่านที่50แล้ว โอ้เย่ เปิดสิวะ เออ ด่าน Figure รอติดตามตอนต่อไป